อ่าโคตรเหม็น หลังที่สองครับ นี่หลังหลังที่สามครับของเรา ก็มีพี่ๆน้องๆมาปักเหมือนกันครับหากิน
ครับจวดครับ
สวัสดีครับวันนี้ปลามาพอ น้ำเหมืองนะครับ น้ำหลากฝนตกหนักแล้วดู น้ำหันละนี่อันนี้เป็นปลูกมาแล้วเนี่ย ผมว่าจะลองมาปักเบ็ด พอนะครับ ปรากฏปลาลิมนะครับ น้ำหนักขนาดเลย พอมันไหลกะคันน้าผมหันเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่ อาหารก่อนนะครับ ยังเหม็น หูอยู่นะครับว่าเหม็นแต่ก็ยังดมอยู่เนาะ นี่เป็นอาหารหล่อปลากดนะครับ ถ้ามีตัวนี่ โดนแน่นอนครับผม นี่อ๋อ ตอนนี้หน้าฝายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปักสักหลัง หน้าฝนครับน้ำหลากครับ ออกหากินนะครับ ได้สัก ตัวสองตัวก็ พอได้กินครับ เอาอาหารนี่จงตัวครับ จงรอไป อ่าโคตรเหม็น ปักไว้สามหลังนะครับ นี่หลังที่หนึ่งครับ หลังที่สองครับ นี่หลังหลังที่สามครับของเรา ก็มีพี่ๆน้องๆมาปักเหมือนกันครับหากินหลังที่สี่เฮานะครับ นี่ หน้าฝาย ปิกบ้านก่อนนะครับเบิดข่อยมาใจนะครับไป ได้เวลาไปใจเบ็ดแล้วครับผม อันนี้หลังแรกครับโอ้นิมพิว อาหารมดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ใหม่นะครับ หลังนี้ก็นิมพิว เออ ก็ใส่ กิ่งใหม่ล่ะ หลังนี้ก็ดักแซบเออ จะได้กิ่งกันเนาะ หลังนี้ก็นิ่มผิวครับโอ้ย ไอ้ ก็ว่าน้ำมันแห้งครับนี่ตก เป็นยังครับใส่ไหมเดี๋ยวบื้อค่อยมาใจไหมครับ นี่ครับ ย่ายตีปักละนี่ ถ้ามีตัวปลาได้ปลาแน่นอนครับ น้ำหลากครับ นี่บรรยากาศ กลางตรงนะครับ เดี๋ยวบื้อทองมาใจไหมนะครับ นี่เราเปลี่ยนตีปักนะครับ เมื่อกี้อาหารหมดเดี๋ยวบื้อทองค่อยมาใจใหม่ครับไป มาใจแล้วครับเดี๋ยวหวยไปเทป่าพอครับ ฝนตกนักครับไม่ได้พอได้พออัน ตอนเด็กขึ้นนะครับ
นี่ครับผลงานไปปักเบ็ดตั้งแต่เจ้านะครับ ไปใจสองรอบนะครับ ได้สี่ตัวเยี่ยพอใจละนะครับ
เดี๋ยวจะมาค้างเข้าป่านนี่กะ
<laughs> เกือบไม่ได้รับประทานนะครับ แล้วก็เอามาเปาะที่ไปใส่ก่อนหน้านี้แล้วครับนี่ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยเนอะนะครับออกหากินตามธรรมชาติครับหน้าฝนน้ำหลากนะครับผมขอบคุณครับ